Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love.
ไป ไปเราไปสวนกัน เราจะไปสวนนะคะ ขี่จักรยานพารวยไปเล่นสวนกัน มานั่งดีๆนะลูกนั่งดีๆ จะไปเล่นสวนหมู่บ้านเดอะไพรวีสอง เหนื่อยจังเลยค่ะ เหนื่อยจังเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ อ่ะเราจะมาเล่นตรงนี้กัน โอเค ถึงแล้วนะคะ อ่ะ ลงมา ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ให้เรือเล่นด้วยนะคะ ให้เรือเล่นด้วยนะ รวยกลัวให้รวยเล่นด้วยนะ ให้น้องเล่นด้วยนะคะ น้องกลัวอ่ะยืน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  ไม่ลงนะ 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 เอาแม่แม่แม่ กินขนมดีกว่ากินขนมดีกว่า ให้กินขนมดีกว่า กินขนมดีกว่า ไม่ลูกไม่ ไม่ตัวเล็กๆกับไม่ ไม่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  ให้น้องเล่นด้วยค่ะ ให้น้องเล่นด้วยค่ะ หนูคิดถึงลูกเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ หืมยายตาหนูเศร้าจังเลยลูกอืม หนูเป็นอะไรคะ หนูคิดถึงลูกสาวเหรอ หนูคิดถึงลูกสาวเหรอคะ หนูคิดถึงลูกเหรอลูก ให้กินขนมก็ไม่กินเนี่ย ให้กินขนมก็ไม่กิน กินไหมกินขนมไหม กินขนมไหมลูก กินขนมไหม เอ้ยไม่กินเลย รวยไม่ใช่ลูกหนูหรอก รวยไม่ใช่ลูกหนูหรอก โอ้โห อันนี้กินใหญ่เลยเนาะขนมฉันเนี่ย ขนมคนหรือขนมหมาเนี่ย หืม ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ น้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย